พนักงานขายท่านนี้เนี่ยไม่ถามลูกค้าเลยเรื่องของภาระแล้วก็รายได้ แล้วก็ฝืนจัดสัญญาไฟแนนซ์ไป มันก็ reject สิครับ มันก็ไม่ผ่านสิ ผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ จะเปิดรายการใหม่ที่ชื่อว่า ไฟแนนซ์ฮีโร่ สวัสดีครับ พบกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดระบาดค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ผู้ป่วยตอนนี้วันหนึ่ง สองหมื่น กว่านะครับ ผู้ป่วยใหม่เนี่ยทุกวันเลยนะครับ อาชีพผมก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยตรงเลย เนื่องจากว่า พนักงานขายอย่างผมเนี่ยไม่มีเงินเดือนนะครับรายได้จะขึ้นอยู่กับยอดขายเป็นหลักนะครับ ขายรถได้เยอะก็รายได้เยอะ ขายรถได้น้อยก็รายได้น้อยนะครับ การเป็นพนักงานขายเนี่ยก็คล้ายๆกับเป็นกึ่งๆเจ้าของกิจการนะ เพราะว่าเจ้าของกิจการเนี่ยไม่มีเงินเดือนถูกต้องไหมครับ เจ้าของกิจการต้องบริหารสต็อก ต้องบริหารลูกค้า ต้องทำการตลาดนะครับแต่พนักงานขายดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องลงทุนเหมือนกับเจ้าของกิจการ แต่งานแบบนี้นะครับ ทั้งเจ้าของกิจการนะครับ หรือพนักงานขายเนี่ยไม่มีเงินเดือนไง พอไม่มีเงินเดือนปุ๊บเนี่ย ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ ยอดขายตกใช่ไหมครับ รายได้ก็น้อยลงตามลงมา ช่วงนี้ผมก็จะ work from home ซะเยอะ ไม่ได้มาโชว์รูมทุกวันเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าผมเองก็กลัวเรื่องเอ่อโควิดด้วยนะฮะ เราก็ไม่อยากติดนะครับ ก็ต้องเซฟตัวเองโดยการลดการพบปะผู้คนนะครับ เว้นระยะห่าง อยู่บ้านให้มากขึ้น ตอนนี้ผมจะใช้เงินค่อนข้างจะประหยัดมากเลยนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆประหยัดเช่นกันนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งสร้างหนี้สินนะครับ แล้วก็พยายามใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับ รถยนต์ก็เช่นกันครับ ถ้าลูกค้ายังไม่จำเป็นนะครับ ก็ยังไม่ต้องซื้อนะ ไม่ต้องรีบนะครับแต่สำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่จำเป็นต้องใช้เนี่ย ก็ต้องซื้อเนาะ ยังไงก็ต้องซื้อนะครับ ถ้าจำเป็นอย่างผมเองเนี่ย ก็เป็นคนหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้รถยนต์ เพราะว่าบ้านผมอยู่ไกล ผมเป็นคนพระประแดงนะ แต่ที่ทำงานเนี่ยจะอยู่แถวๆบางบอนนะครับ แล้วก็เราต้องออกหาลูกค้าบ่อยๆนะครับ ออกนอกสถานที่บ่อยๆ เราต้องใช้รถยนต์ครับ ก็เลยจำเป็นต้องมีรถยนต์นะครับ จริงๆเราก็อยากจะมี เงินเดือนประจำรายได้ประจำเป็นเงินเดือนนะเนาะนะครับแต่ว่าผมก็อยู่ในอาชีพนี้มาค่อนข้างยาวนานนะครับตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นพนักงานขายรถมา สิบหก ปีแล้วครับ อายุก็เยอะแล้วนะ สามสิบเก้า สี่สิบ เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วครับ ก็คงต้องอยู่ในอาชีพนี้ต่อไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ฐานลูกค้าผมก็เยอะผู้ติดตามในใน YouTube ก็เยอะผมทิ้งทุกท่านไปไม่ได้นะครับ ยังไงก็จะขายรถยนต์โตโยต้าต่อไปนะครับอยู่ในวงการรถนี่แหละครับทำไปเรื่อยๆ สถานการณ์โควิดตอนนี้มันก็กระทบหลายด้านนะเนาะ แต่ตอนนี้สำหรับงานขายรถยนต์อย่างผมเนี่ยมันไม่ได้ลำบากเฉพาะ เรื่องโควิดนะมันมีเรื่องของรถยนต์ด้วยนะครับก็คือ Revo แล้วก็ Fortuner นะครับตอนนี้รถมันขาดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าขาดเพราะว่าโควิดหรือเปล่านะครับหรือว่าขาดเพราะสาเหตุอื่นนะครับซึ่งใน YouTube เนี่ยก็มี ข่าวออกมาค่อนข้างเยอะว่า เร็วๆนี้ Revo กับ Fortuner จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมก็พอทราบมาบ้างนะครับแล้วก็มีการลงคลิปไปแล้วสองคลิปนะครับ แต่สองคลิปที่ ลงไปไม่นานเนี่ย ผมโดนสั่งลบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่า ทาง Toyota Motor สำนักงานใหญ่เนี่ย สั่งมาให้ลบนะครับเพราะว่าผมนำข้อมูลภายในมาเปิดเผยนะครับซึ่งการเป็นพนักงานของบริษัท Toyota เนี่ยเราไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลภายในได้ครับเป็นกฎเป็นระเบียบเลยนะครับ ซึ่งผมก็รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆนะผมแค่อยากจะเอาข้อมูลจริงๆมาให้ลูกค้ารับทราบไว้ก่อนเพื่อจะเตรียมตัว ล่วงหน้าได้นะครับลูกค้าลองไปหาดูใน YouTube เอามีเยอะแยะเลยข่าวของ Revo เนี่ยเพียบเลยนะครับแล้วคุณลูกค้าจะทราบครับว่าตอนนี้ Revo กับ Fortuner เนี่ยรถขาดเพราะอะไรนะครับฝากกดติดตามช่องผมไว้นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับกดติดตามเอาไว้แล้ว เวลามีข่าวอัปเดตล่าสุดเนี่ยจะได้ทราบก่อนใครเลยนะครับซึ่งเร็วๆนี้ผมก็คิดว่าผมก็จะมีลงคลิป Revo เพิ่มเติมนะครับเร็วๆนี้อัปเดตข้อมูลกันนะครับ แล้วก็ เร็วๆนี้นะครับผมจะมีการเปิดรายการใหม่นะครับใน ช่อง YouTube ผม ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับ การจัดสัญญา Finance นะครับชื่อรายการว่า ไฟแนนซ์ฮีโร่ นะครับต้นกำเนิดของรายการนี้นะครับมันมีอยู่ว่า ช่วงนี้มีลูกค้าหลายท่านเลยครับโทรเข้ามา แล้วก็พยายามมาปรึกษาผมว่าจัด Finance ยังไงนะครับเพราะว่าเขาไปจัด Finance ที่อื่นมาแล้วไม่ผ่านกันนะครับผมยกตัวอย่างให้เคสหนึ่งเคสที่ โตโยต้าแถวแถวบางนาตราดนะครับลูกค้าโทรมา เขาก็ เล่าให้ฟังว่า ตัวเขาเนี่ยเงินเดือนประมาณ สองหมื่น นะครับจะซื้อรถ Revo ค่างวดประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ตอนนี้ตัวเขาเนี่ยมี ภาระผ่อนรถคันเก่าอยู่ประมาณ แปดพัน ทำให้รายได้ของเขาหลังจากหักภาระแล้วเนี่ยเหลือแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แค่นั้นเองนะครับ ลูกค้าซื้อ revo ใช้โปรโมชั่นดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำแล้วพอเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ไปเนี่ยที่โตโยต้าแถวๆบางนาตราดเนี่ย ก็ reject กลับมานะครับเหตุผลเนี่ยมันง่ายๆเลยครับมีอยู่ว่า รายได้ของผู้ซื้อเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์นะครับเพราะว่ารายได้ของผู้ซื้อเนี่ยถ้าจะผ่อนค่างวดรถ หนึ่งหมื่น บาท ต้องมีรายได้หลังจากหักภาระแล้วเป็น สองหมื่น บาทเพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยรายได้เขาขาดอยู่นะครับเราก็ต้องหาผู้กู้ร่วมเข้ามาอีกท่านหนึ่งจะเป็นภรรยาก็ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้หรือทำการลดภาระของลูกค้าออกไปโดยการโดยการ เอารถคันนี้ ย้ายไปเป็นภาระของ ลูกค้าท่านอื่นแทนเขาเรียกว่าการเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อนะครับหรือขายทิ้งไปเลยก็ได้นะครับทำให้ภาระของผู้ซื้อเนี่ยน้อยลงนะครับสมมุติถ้าลูกค้าท่านนี้รายได้ สองหมื่น แล้วไม่ไม่มีภาระเนี่ย ออกรถrevoคันใหม่ค่างวด หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยออกได้อยู่แล้วนะ นะครับซึ่ง พนักงานขายท่านนี้เนี่ย ไม่ถามลูกค้าเลยเรื่องของภาระแล้วก็รายได้แล้วก็ฝืนจัดสัญญาไฟแนนซ์ไป มันก็ reject สิครับมันก็ไม่ผ่านสิใช่ไหมฮะซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆเลยอันนี้ง่ายมากเป็น basic ในการจัดสัญญาไฟแนนซ์เลยนะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับจะเปิดรายการใหม่ที่ชื่อว่า ไฟแนนซ์ฮีโร่ เพื่อจะบอกเล่าประสบการณ์ การจัดสัญญาไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะครับแล้วก็ เทคนิคดีๆในการจัดสัญญาไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่านง่ายด้วยนะครับก็ฝาก ทุกท่านติดตามชมใน อี พี ถัดๆไปนะครับผมจะเปิดรายการแล้วเร็วๆนี้นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วจะนำของดีมาฝากอีกนะครับผมรอชมของดี อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ